หมูสะเต๊ะค่ะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ น้ำจิ้มข้นๆ น้ำอาจาด ของมันต้องทานคู่กันนะคะ สวัสดีค่ะ แอดไปซื้อหมูสะเต๊ะมานะคะ เจ้านี้ทำอร่อย น่ากินมากๆเลย อยากกินอะไรก็ซื้อกินเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ น่าทานไหมคะ สีสันสุดยอด ที่แอดชอบคือ เนี่ยค่ะ น้ำจิ้มเขาอร่อยมากๆ เจ้านี้ขายดีนะคะ ถ้าไปช้าหมด วันก่อนไปกินที่ตลาดไม่อร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำจิ้มคนละเรื่องกันเลย กลิ่นไอ้นี่นะคะ กลิ่นพะโล้ไม่อร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ เจ้านี้ไม่แพงด้วยและแถมอร่อย เนี่ยค่ะ ให้เยอะด้วยนะคะ แต่แอดชอบกิน ถ้ามีขนมปังจิ้มด้วยอุ้ยอร่อยเลย น้ำอาจาดเขาก็ให้เยอะ ดูสิแตงกวา เนี่ยค่ะ แตงกวาเยอะแยะเลย มีหอมซอยด้วยนะคะ น้ำอาจาดก็อร่อยมาก เพื่อนๆ นี่ ว้าวเห็นละ น่าทาน ประมาณนี้ น่าทานไหมคะ เห็นสีสันแล้วเป็นไง ป๊าด น่ากินจริงๆเลย มาเด้อ มากินด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ ดูใกล้ๆเลยนะคะ เขาดีอย่างนะ เขาแยกมัน ใครชอบกินมันก็กิน ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกิน
มาเด้อ มากินด้วยกันค่ะ มาทานกันเลยค่ะเพื่อนๆ หมูสะเต๊ะ มาเด้อ อร่อยมาก ไม่เลี่ยนนะคะ กิน มันอย่าไปกินนะคะ สุดยอดเลย 50 บาท ได้15ไม้ กินมันไปด้วย กินมากไม่ได้นะคะ มันเลี่ยน